บ้านช่องสะเดา หมู่ที่ 1 ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี หมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง และนำทีมโดย ผู้ใหญ่ละออผู้ประดิษฐ์ ซึ่งก้าวสู่การดำรงตำแหน่งตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 ด้วยวิสัยทัศน์ ยกระดับคุณภาพชีวิต ประชาชนมีสุข รักษาดุลภาพสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่ 1 มีพื้นที่ทั้งหมด 87.03 ตารางกิโลเมตร หรือ 48,768.75 ไร่ กรรมการหมู่บ้านได้ปฏิบัติงานที่สอดคล้องตามนโยบายคือ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางละออผู้ประดิษฐ์ประธานคณะกรรมการหมู่บ้านหมู่ที่ 1ตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ด้านอำนวยการค่ะ
นายสำรวยเสน่ห์ชอบ คณะกรรมการหมู่บ้าน ดูแลด้านสูงอายุและเยาวชน
นางสาวกิญญาเพชรนิโต เลขานุการและสาธารณสุขค่ะ
มัลลิกาอินทุมณีอยู่ประชาสัมพันธ์ค่ะ
พรทิพย์คงคุณค่ะ ศาสนาและวัฒนธรรมการศึกษาค่ะ
ค่ะนางสาครสุนทรรัตน์ค่ะ อยู่ฝ่ายปกครองค่ะ ดูแลความเรียบร้อยในหมู่บ้านค่ะ
นายวิเชียรวรรณวงศ์ดูแลในด้านอุบัติเหตุและด้านจราจร
อายุถนอมวงศ์เป็นกรรมการ
นางสาวนันทการสตาลบกรรมการด้านสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านค่ะ
นายปทุมทุมมาศกรรมการหมู่บ้าน
นายชะลอช้างปาดี เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน
นายณรงค์ฤทธิ์ฉลาดลบ เป็นกรรมการหมู่บ้าน รับผิดชอบด้านการท่องเที่ยวครับ
และอำนวยการ การอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆ ให้กับหมู่บ้านเพื่อสนับสนุนให้ชีวิตความเป็นอยู่ของลูกบ้านในชุมชน มีความเสถียรและมั่นคงมากยิ่งขึ้น รวมถึงการสร้างบรรยากาศที่ช่วยให้ผู้คนสามารถดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง 2 ด้านการปกครอง รักษาความสงบเรียบร้อย ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การดูแลรักษาความสงบสุขให้กับประชาชนเป็นหลักสำคัญ เพื่อสร้างชุมชนที่ปลอดภัยและห่างไกลจากปัญหายาเสพติด การรักษาความสงบนี้ยังรวมถึงการเฝ้าระวังภัยคุกคามต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นและส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของชุมชน 3. แผนการพัฒนาการสร้างความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างหลากหลายหน่วยงาน เพื่อมุ่งมั่นในการพัฒนาหมู่บ้านให้มีความสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมทำความสะอาด หรือการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดของสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ยังมีการเฝ้าระวังสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างกว้างขวาง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน 4 ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจได้มีการพัฒนาฝีมือของชุมชนให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถสะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชน โดยทุนสนับสนุนภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน นอกจากนี้ยังมุ่งหวังที่จะสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างอาชีพให้กับสมาชิกกรรมการหมู่บ้านได้ มีรายได้เพิ่มเติมและขยายผลสู่การจำหน่ายร่วมกับรัฐวิสาหกิจชุมชน ในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อสร้างรายได้และกระจายความเจริญสู่ท้องถิ่น 5. ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข การส่งเสริมความรักและความหวงแหนในระบอบประชาธิปไตย คือการสร้างสังคมที่ให้ความเท่าเทียมกันในทุกด้าน พร้อมทั้งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับธรรมชาติ และสนับสนุนการดูแลสุขภาพตามหลักการของสาธารณสุข เพื่อให้สังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและยั่งยืน และ 6 ด้านศาสนาและวัฒนธรรม มีบทบาทที่สำคัญในการส่งเสริมและยกระดับการพัฒนาการศึกษา รวมถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนในชุมชน โดยการนำหลักของศาสนาที่เน้นความสงบสุขและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสังคมมาประยุกต์ใช้ทำให้เกิดบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างเท่าเทียมกันในทุกระดับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการรักษาวัฒนธรรมที่มีมายาวนานตามประเพณีที่สืบทอดมา เพื่อต่อยอดและรักษาคุณค่าของวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ให้คงอยู่ร่วมกับชุมชนไปอย่างยั่งยืน ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้มีการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการรักษาปกป้องและสืบทอดในด้านความสงบสุขปลอดภัย สร้างสรรค์บรรยากาศที่เอื้อต่อความสันติสุขในสังคม พร้อมทั้งเข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ให้เป็นชุมชนที่มีความแข็งแกร่งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยทุกคนร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับสิ่งแวดล้อม
สีแดงของเพลิงที่โหมกระหน่ำไม่ใช่แค่ทำลายผืนป่า แต่กำลังเผาผลาญทรัพยากรธรรมชาติของเราทุกคน สัตว์น้อยใหญ่ไร้ที่อยู่อาศัย อากาศที่เราหายใจเต็มไปด้วยมลพิษ และผืนดินที่อุดมสมบูรณ์กำลังถูกทำลาย ไฟป่าไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ และเราทุกคนคือส่วนหนึ่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ทุกการมีส่วนร่วมคือพลังที่ยิ่งใหญ่ในการปกป้องผืนป่า เริ่มจากจิตสำนึกและผนึกกำลังสอดส่องเฝ้าระวังไฟป่า หยุดเผา หยุดฝุ่น เพื่อคุณ เพื่อเรา
บ้านช่องสะเดาหมู่ที่ 1 มีบทบาทสำคัญในการป้องกันไฟป่า เราได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานเพื่อป้องกันไฟป่า ที่ส่งผลกระทบต่อผืนป่าและพื้นที่การเกษตรของประชาชนอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการบูรณาการความรู้และทรัพยากรจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชนท้องถิ่น และอาสาสมัคร เราได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการร่วมเพื่อเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ไฟป่าอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งจัดอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อเตรียมพร้อมรับมือและป้องกันไฟป่าเบื้องต้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการดับไฟป่าและลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น เราตระหนักดีว่าการป้องกันไฟป่าเป็นภารกิจที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย และเรามุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับทุกหน่วยงานอย่างใกล้ชิด เพื่อปกป้องทรัพยากรธรรมชาติอันมีค่าของเรา และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน
All the way to the bottom. He's making a box. You see? You see how he makes it flat at the bottom? Thank you. Is this your
Your group is gonna wash their hands first.
Okay, guys, when you're done, when you're done.
ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเอง ไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียกว่าผิด ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำทุกสิ่งที่เธอต้องการ
คนขอช้อนยาวครับ